ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Judgment ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ อายาเบะถูกจับข้อหาฆาตกรรมชินทานิ เพราะกระสุนที่ใช้ถูกยิงออกมาจากปืนของเขา แต่ทักเชื่อว่านี่เป็นฝีมือของโม เขาเลยตามหาฮามุระจนพบว่าเขาหลบอยู่ในคาสิโนใต้ดิน ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมจริงๆ คือโชโนะไม่ใช่คิโดที่เป็นผอ.ของสถาบัน หลังจากลูกน้องของฮามุระเผาคาสิโน ทักก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้โฮชิโนะฟัง แต่เขาก็นัดผู้เชี่ยวชาญเรื่องยา เอ ดี ไนน์ ไว้ให้แล้ว นั่นคือฮัตโตริ นักข่าวที่เขียนบทความเรื่องยา เอ ดี ไนน์ ก่อนหน้านี้ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เคยเขียนข่าวเรื่องทักด้วยก็ตาม ทักเลยไปหาฮัตโตริที่กำลังทำข่าวอาหารอยู่ที่ร้านราเมง พอทักมาถึงพวกเขาก็นั่งกินกันต่อ ฮัตโตริอธิบายว่ากว่าจะสร้างยามารักษาคนได้ พวกเขาต้องเอาไปทดลองกับสัตว์ก่อนเป็นปีๆ การจะสร้างยาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้เวลา ก่อนหน้านี้โลกมียารักษาโรคอัลไซเมอร์อยู่แล้ว แต่มันก็ทำได้แค่ชะลออาการเท่านั้น จนกระทั่งคิโดประกาศผลการทดลองยา เอ ดี ไนน์ ที่ใช้รักษาหนูได้อย่างสมบูรณ์ออกมา ถ้าพวกเขาทำสำเร็จ มนุษย์ก็จะไม่เป็นโรคนี้อีกต่อไป หลังจากนั้นฮัตโตริจะอธิบายถึงที่มาที่ไปของโรคอัลไซเมอร์ให้ฟัง แต่ผมจะขอข้ามไปละกันครับ เอาเป็นว่าอาการนี้เกิดจากการที่สมองสร้างโปรตีนที่ไม่มีประโยชน์ขึ้นมาแทนที่เนื้อสมอง และยา เอ ดี ไนน์ ก็ทำหน้าที่กระตุ้นให้ร่างกายกินก้อนโปรตีนนั้นเข้าไป แปลว่าในช่วงแรกของการใช้ยา เนื้อสมองจำนวนมากของหนูจะถูกย่อยหายไป ทำให้พวกมันมีอาการหนักกว่าเดิม แต่หลังจากนั้นเซลล์สมองจึงจะค่อยๆฟื้นฟูกลับขึ้นมาจนหายดี ก็ได้แต่หวังว่าเมื่อใช้ยานี้กับมนุษย์จะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน แต่ทาคิดว่ามันฟังดูดีเกินจริง เขาเลยเล่าเรื่องของฮาชิกิที่เชื่อว่ายา เอ ดี ไนน์ ต้องมีผลข้างเคียง และตายไม่นานหลังจากนั้น แต่ฮัตโตริมองว่าในเมื่อพวกเขาทดลองยากับหนูสำเร็จไปแล้ว ยานี้ก็ไม่น่าจะมีผลข้างเคียงอะไร และคิโดก็ออกจะระวังเกินไปด้วยซ้ำ ยาถึงได้พัฒนาไม่เสร็จสักที ตอนนี้พวกเขาควรจะเอายามาทดลองกับมนุษย์ได้แล้ว ถึงอย่างนั้นคิโดก็เป็นหัวหน้าแต่ในนามเพราะเรื่องกฎหมายเท่านั้น ส่วนคนที่ทำการวิจัยทั้งหมดจริงๆ คือโชโนะที่เป็นหัวหน้าแผนกวิจัย หลังจากคุยกับฮัตโตริเสร็จ ทักก็เอาข้อมูลที่ได้กลับมาคุยกับทีม ในเมื่อจริงๆคิโดไม่มีส่วนร่วมในการวิจัยยา เอ ดี ไนน์ บางทีโชโนะอาจปิดบังคิโดเหมือนกันก็ได้ แต่เรื่องที่คุยกับฮัตโตริแล้วสะกิดใจทักจริงๆ คือเรื่องการทดลองยา เอ ดี ไนน์ ในมนุษย์ ถ้าโชโนะที่เป็นผู้ดูแลวิจัยอยู่เบื้องหลังคดีฆาตกรรมทั้งหมดของโมที่เป็นมือปืนรับจ้าง เหยื่อของโมก็อาจถูกใช้ในการทดลองยา และที่พวกเขาต้องตายก็น่าจะเพื่อปกปิดผลข้างเคียงที่น่ากลัวของ เอ ดี ไนน์ หรือบางทีผลข้างเคียงนั้นอาจทำให้คนตายก็ได้ แต่ก็แปลกที่โชโนะเลือกทดลองยากับสมาชิกแก๊งเคียวเลที่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ แต่โฮชิโนะบอกว่าการทดลองยาจำเป็นต้องทดสอบทั้งกับคนป่วยและคนปกติเพื่อทดสอบตัวแปร ทำให้พวกเขานึกย้อนกลับไปถึงวาคุผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ตายในคดีของโอคุโบะ ทักเลยคิดว่าคดีนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับยา เอ ดี ไนน์ เหมือนกัน ถึงแม้ตอนนั้นยา เอ ดี ไนน์ จะยังไม่มีการประกาศออกมา แต่พวกเขาก็น่าจะวิจัยยาตัวนี้มานานแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมโชโนะถึงได้รีบเอายามาทดลองกับวาคุตั้งแต่เมื่อสามปีก่อน เพราะตามขั้นตอนแล้วเขาต้องทดลองกับสัตว์ให้มั่นใจซะก่อน ทักเลยคิดว่าโชโนะคงไม่อยากรอ ถ้ายา เอ ดี ไนน์ รักษาวาคุได้จริง โชโนะจะประหยัดเวลาไปได้หลายปี บางทีโชโนะอาจคิดว่ารอบตัวของเขามีผู้ป่วยเยอะแยะ การจะเอาผู้ป่วยมาเสี่ยงสักคนหนึ่งแลกกับการได้รักษาคนอีกเป็นแสนเป็นล้านก็ฟังดูเข้าท่าดี แต่ผลที่ได้กลับมาเป็นความตายที่เกิดจากผลข้างเคียงของยา เอ ดี ไนน์ หลังจากรู้ว่ายา เอ ดี ไนน์ อาจทำให้ตัวทดลองตายได้ โชโนะก็เลยจ้างโม คำถามต่อมาก็คือ คนที่รู้จักโมจริงๆ คือฮามุระที่เป็นยากุซ่า โชโนะที่เป็นนักวิจัยจะมารู้จักกับยากุซ่าได้ยังไง แล้วเอาเงินจากไหนมาจ้างมือปืน แสดงว่าโชโนะต้องมีคนใกล้ตัวที่มี connection และเงินทุนช่วยอยู่ บางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคิโดก็ได้ แต่ซูอิกุระมองว่าถ้าคิโดรู้เรื่องยา เอ ดี ไนน์ ทำให้คนตาย ในวันประกาศเขาคงไม่ดูภูมิใจขนาดนั้น โฮชิโนะเลยคิดว่าคิโดอาจรู้เรื่องนี้หลังวันประกาศก็ได้ และเพราะคิโดออกหน้าไปแล้วก่อนหน้านี้เขาเลยถอยกลับไม่ได้ โชโนะเลยได้เงินและ connection ของคิโดมา และคนแรกที่โชโนะสั่งให้โมไปฆ่าก็คือฮาชิกิที่สงสัยเรื่องผลข้างเคียงเมื่อหกเดือนก่อน แปลว่าโมก็คือชายในชุดกันฝนนั่นเอง ทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้คือทฤษฎีของทักครับ แต่ซูอิกุระก็สงสัยว่าถ้าทฤษฎีนี้ถูก แปลว่าโอคุโบะไม่ได้ฆ่าวาคุที่ เอ ดี ดี ซี แต่หลังจากนั้นโอคุโบะก็ถูกจับได้คาหนังคาเขาว่าฆ่าแฟนตัวเอง ถ้ามองจากมุมนี้โอคุโบะต้องเป็นฆาตกรแน่นอน เขาอาจเป็นคนฆ่าวาคุด้วยก็ได้ แปลว่าทฤษฎีนี้อาจไม่ถูกต้อง เพราะงั้นถ้าจะพิสูจน์ทฤษฎีของทัก พวกเขาก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าโอคุโบะเป็นผู้บริสุทธิ์ และคนเดียวที่สามารถเข้าไปเยี่ยมโอคุโบะที่กำลังจะถูกประหารได้ก็คือทักที่เคยเป็นทนายให้เขา ทักก็บอกว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน เขาบอกให้โอคุโบะยอมแพ้ซะแล้วก็ทิ้งเขามา โอคุโบะคงไม่อยากเจอหน้าเขาอีก แต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกโฮชิโนะก็จะเดินเรื่องนัดวันโอคุโบะในคุกให้ ระหว่างนั้นทักก็เดินทางไปสำนักงานอาจารย์เคนดะเพื่อดูเอกสารคดีโอคุโบะเมื่อสามปีก่อน ซาโอริเลยเอาเอกสารคดีของเอมิมาให้ด้วย เอกสารระบุว่าโอคุโบะเมาและใช้มีดแทงเอมิด้วยมีดทำครัวสิบห้าครั้งจนตาย หลังจากนั้นเขาก็เผาอพาร์ตเมนต์และถูกจับได้ ซึ่งก็แปลกเพราะตอนที่เอมิให้การเธอบอกว่าโอคุโบะไม่ดื่มแอลกอฮอล์มาหกปีแล้ว และไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเลย ในคดีนี้โอคุโบะให้การว่าเขาจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ถูกไฟไหม้ และบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้น ทักบอกอาจารย์เคนดะว่าจำเป็นต้องกลับไปหาโอคุโบะเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สถานการณ์ในตอนนั้นหลังจากจบคดีที่หนึ่งถึงแม้ทักจะพิสูจน์ได้ว่าโอคุโบะเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ผู้คนก็แชร์กันในอินเทอร์เน็ตว่าเขาคือฆาตกรชีวิตของโอคุโบะเลยถูกทำลายเขาไม่กล้าออกไปเจอหน้าใครนอนไม่ได้ถ้าไม่กินยาช่วยแต่คดีที่สองก็เกิดขึ้นอีกและทักก็ไม่กล้าถามเขาเลยเพราะเขาก็เชื่อเหมือนคนอื่นๆว่าโอคุโบะฆ่าเอมิจริงและทักก็ยังโทษตัวเองด้วยว่าที่เอมิต้องตายเป็นเพราะเขาช่วยให้โอคุโบะที่เป็นฆาตกรรอดออกมา แต่อาจารย์เคนดะก็พูดถึงคดีสุดท้ายที่พ่อของทักที่เป็นทนายทำเอาไว้ก่อนถูกฆ่าตาย พ่อของเขาเป็นทนายปกป้องคนที่ฆ่าข่มขืนเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีทั้งประเทศอยากเห็นผู้ชายคนนี้ถูกประหาร หลังจากชนะพ่อของทักก็บอกว่าการเปิดเผยความจริงทั้งหมดไม่ใช่หน้าที่ของทนายแต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่อัยการไม่สามารถโต้เถียงได้แต่หลังจากชนะคดีได้ไม่นานคนที่พ่อของทักช่วยก็ทำความผิดซ้ำอีก พ่อของผู้เสียหายเลยแก้แค้นด้วยการฆ่าพ่อและแม่ของทัก ถึงอย่างนั้นอาจารย์เคนดะก็ยังมองว่าพ่อของทักไม่ได้ทำอะไรผิดแม้เขาจะช่วยคนผิดก็ตามเพราะเขาทำหน้าที่ของทนายได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับตอนที่ทักช่วยโอคุโบะต่อให้โอคุโบะฆ่าเอมิจริงมันก็ไม่ใช่ความผิดของทักเพราะทักทำสิ่งที่ทนายต้องทำ อาจารย์เลยไม่อยากให้ทักโทษตัวเองและทำลายชีวิตตัวเองอีกต่อไปแต่ทักก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ความรู้สึกผิดนี้จะติดตัวเขาไปจนวันตาย แต่กำลังคุยกันอย่างดุเดือดโฮชิโนะก็โทรเข้ามาทั้งคู่เลยเดินทางไปหาโอคุโบะแต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมโอคุโบะยังคงยืนยันว่าเขาถูกใส่ร้ายเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ทักทำทุกอย่างที่ทำไปแล้วเมื่อสามปีก่อนและโอคุโบะก็รู้จากสีหน้าของทักในวันนั้นว่าแม้แต่ทักที่ทำหน้าที่เป็นทนายปกป้องเขาก็ยังคิดว่าเขาเป็นฆาตกรจริงๆหลังจากนั้นทักก็เดินทางกลับไปที่สำนักงานของตัวเองเพื่อพักผ่อนแต่กลับได้เจอกับคุโรอิวะที่มาดักรอเขาไม่พอใจทักที่พยายามช่วยอายาเบะ พูดเหมือนว่าทักปล่อยให้อาชญากรกลับมาลอยนวลอยู่เรื่อยๆแต่หลังจากคุโรอิวะเดินไปได้แป๊บเดียวทักก็ถูกนักฆ่าโจมตีทันทีแต่ก็รอดมาได้ซึ่งทักคิดว่าฮามุระน่าจะส่งมาเลยโทรบอกไคโตะให้ระวังตัวด้วยไคโตะเลยเสนอความคิดว่าที่ที่พวกเขาจะปลอดภัยจากการโจมตีของฮามุระที่สุดคือตึก เค เจ อาร์ ของแก๊งเคียวเล ในในตอนนี้การสืบของทักก็เอื้อประโยชน์ให้คาจิฮิระจะไปหลบที่นั่นก็คงไม่เป็นไรซึ่งก็จริงครับแม้แต่มุราเซะที่เคยตั้งตัวเป็นศัตรูก็ยังต้อนรับพวกเขาอย่างดีสำหรับโฮชิโนะเขาเชื่อว่าโอคุโบะน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงแต่ทักดูเหมือนจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่แต่พักเรื่องนี้ไว้ก่อนขั้นต่อไปพวกเขาต้องไปคุยกับโชโนะแต่ถ้านัดดีๆคิโดก็คงไม่ยอมให้เจอเลยต้องไปดักรอที่ล็อบบี้ของ เอ ดี ดี ซี แทนไคโตะตัวใหญ่เกินไปสังเกตเห็นได้ง่ายส่วนโฮชิโนะก็ต้องกลับสำนักงานของอาจารย์เคนดะ คนที่จะไปกับทักครั้งนี้เลยกลายเป็นซูอิกุระ แต่พวกเขาก็ถูกอิชิโนเซะรองประธานสาธารณสุขจับได้และโดนยามกลุ่มใหญ่เชิญตัวออกมาแต่พวกยามกลับถูกสั่งให้ทำร้ายพวกเขาแทน หลังจากชนะทักกับซูอิกุระก็แอบมารอที่หน้าลิฟต์ขนของเพราะตอนนี้โชโนะน่าจะอยู่ที่แผนกวิจัยต้องมีบัตรถึงจะเข้าไปได้แต่เขาจะออกมาตรวจคนไข้ทุกเช้า ในคืนนั้นระหว่างรอเวลาโซอิกุระก็ถามเรื่องคดีเมื่อสามปีก่อนขึ้นมาอีกว่าถ้าโชโนะใส่ความโอคุโบะจริงแล้วหลังจากโอคุโบะพ้นผิดตำรวจได้ตามหาคนร้ายตัวจริงบ้างหรือเปล่า ทักอธิบายว่าตำรวจก็ตามหาแหละครับแต่หลังจากจบคดีแรกได้ไม่นานโอคุโบะก็ก่อคดีที่สองตำรวจเลยปักใจเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นฆาตกรในทั้งสองคดีเลยไม่มีการสืบต่อ โซอิกุระเลยคิดว่าถ้าโชโนะเป็นคนฆ่าวาคุจริงตามทฤษฎีของทัก โชโนะก็น่าจะเป็นคนที่ฆ่าเอมิด้วยแต่เขาจะฆ่าเอมิไปทำไม หลังจากนั้นก็ถึงเวลาทักกับโซอิกุระเลยขึ้นไปดักรอโชโนะแต่เขาก็วิ่งหนีทันทีงานนี้พวกเขาเลยต้องฝ่าทั้งทีมวิจัยทั้งยามพอตามทันพวกเขาก็จับโชโนะโยนเข้าห้องของวาคุและพูดเลยว่าเขารู้ความลับของโชโนะและเล่าทฤษฎีของเขาให้ฟัง ว่าโชโนะแอบเอายามาทดลองกับวาคุที่เป็นผู้ป่วยเพื่อประหยัดเวลาแต่พอวาคุตายเขาก็ตกใจเลยย้ายศพด้วยรถขนผ้าและเอาไปใส่รถบรรทุกของโอคุโบะเพราะตอนนั้นเขามีทางเลือกไม่มากนัก เป็นความโชคดีของโชโนะที่โอคุโบะเคยมีประวัติใช้ความรุนแรงเขาเลยเอาศพไปซ่อนบนเขาเพราะกลัวความผิด โชโนะเลยรอดตัวไปสบายๆแต่ทักก็ดันโผล่เข้ามาเป็นทนายและพิสูจน์ได้ว่าโอคุโบะไม่ใช่ฆาตกร ตำรวจเลยกลับมาสืบหาคนร้ายตัวจริงอีกครั้งตอนนั้นเองที่โชโนะยอมเข้าสู่ด้านมืดเพราะการจะจัดฉากโอคุโบะเขาจำเป็นต้องฆ่าคนอีกครั้งหนึ่ง โชโนะเลยบุกอพาร์ตเมนต์และฆ่าเอมิเป็นความโชคดีอีกครั้งของโชโนะเพราะโอคุโบะต้องกินยาช่วยเพื่อให้หลับเขาเลยไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นตามด้วยฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปในกระแสเลือดของโอคุโบะ คดีนี้เลยถูกสรุปว่าโอคุโบะเมาแล้วฆ่าเอมิแฟนของตัวเองตายถึงแม้ทฤษฎีของทักจะปะติดปะต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันแต่เขาก็ยังไม่มีหลักฐานแต่พอได้เห็นสีหน้าของโชโนะและคิโดที่ตามเข้ามาทักก็มั่นใจว่าเขาคิดถูกแล้วและจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้
まだ期待は持たせられない状況だけどさ。はい？君は無実だよ。今まで誰も殺してなんかいない。だから俺はエミちゃんの敵を討つよ。君もここから出してやる。約束する。もっと早くこの言葉を君に言うべきだった。なのに俺はさんねんも本当に長いこと何してたんだ。
俺にもう一度チャンスくれるか？
もちろんです。こっちこそ。よろしくお願いします、八神先生。
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ